สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โซนใกล้ตลาดสดแม่เหียะค่ะ บ้านหลังนี้ทั้งปล่อยขายและปล่อยเช่านะคะ เป็นบ้านพูลวิลล่า ใกล้ตลาดสดแม่เหียะเพียง 900 เมตรค่ะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง 7 กิโลนะคะ ห่างจากม.เชียงใหม่ 3 กิโลค่ะ อยู่โซนอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ โซนไนท์ซาฟารีนะคะ แล้วก็ใกล้โรงเรียนนานาชาติหลายแห่ง บ้านหลังนี้พร้อมเข้าอยู่ค่ะ ทั้งขายและเช่านะคะ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย เนื้อที่บ้านทั้งหมด 140 ตารางวาค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนสระว่ายน้ำนะคะ มีพื้นที่กว้าง ในตัวบ้านนะคะ มี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำค่ะ 2 ห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องทำงานต่างหาก 1 ห้อง แล้วก็ห้องแม่บ้าน 1 ห้องค่ะ ติดตั้งแอร์ไว้แล้วทั้งหมด 6 ตัวนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าครบ ราคาที่ตั้งขายปัจจุบันนะคะ ตั้งอยู่ที่ 12 ล้านค่ะ ส่วนในราคาค่าเช่านะคะ เดือนละ 50,000 บาท เจ้าของต้องการปล่อยเพื่อจะกลับไปอยู่ต่างประเทศนะคะ มีมุมเคาน์เตอร์บาร์ มุมรับประทานอาหาร ห้องนี้เป็นโซนห้องดูทีวี ห้องรับแขกค่ะ มีมุมห้องทำงานนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไลน์และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ